มาเราอยู่ที่ chapter สองขีดสองนะครับ Train Station หลังจาก part ที่แล้วนี้ ลุงจอร์จสโตนเนี่ยไอหัวดำเนี่ย <laughs> ไอหัวหน้า
<laughs>
Alpha Team เนี่ยครับ มันส่งอ่าคลิปโป๊ Jill วาเลนไทน์ให้นะครับ ให้คิดใช่ไหม
ใครเก็บเฮิร์บ
ทุยไม่ใช่
ใครเก็บ
มันเป็นข้อมูลนะครับ ว่าว่าทำไม Jill วาเลนไทน์มันถึงมีเอี่ยวกับเรื่องนี้
เดี๋ยวครับใครเก็บเฮิร์บ
ช่องเต็มครับ ผมมีอยู่แล้วไม่ปล่อยผ่านนะครับ
ก็เต็มครับ
นะครับ
ไม่ดีมั้ง
แต่ว่าแต่ว่าคิดแบบว่า เฮ้ยนั่นมันใช่ Jill หรือเปล่าอ่ะเออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไปดีฝ่าไปดีฝ่านะ
ไป
นี่แทบไม่มีคำพูดมากมาย
ภารกิจนี้ ภารกิจนี้เราจะบุกหน้าไปที่ oil field นะฮะโอ้หมู
อ้าวอู้โง่เลย
<laughs> เฮ้ย มัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยว้าวว้าว
อุ้ยโอ้โหอู้แล้วอีนั่นยืนอยู่ใกล้ๆมันไม่กัดวะไปแล้ว
ว้าว <laughs> เฮ้ยหลังหลังน้าสั่นน้าสั่น เรามาจับตัวเออร์วิงนะครับ
ไปแล้ว
ที่กบดานที่เออร์วิง
ไปนะ ต่อใครนะ
มาจับเออร์วิง
อุ้ยมันยังไม่ตาย
เฮ้ย จริงเหรอ
ตายแล้ว
อะไรวะ ไปคิดนำ
จะสวดศพไปสองนัด
คิดคิด
จ้า
มาแล้ว แบงเฮ้ยเฮียอุ้ยกัดกูเกือบหมดหลอก
หลัง
กัดเกือบ
แปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้ว
ไหน กูว่าแล้วตัวไหนกัดกู กูวิ่งเลย
มันกัดแต่ผู้หญิงวะ
อืม แน่นอน กัดดำ กัดนมช็อกโกแลตกูด้วยนะ เฮ้ยเอ้ย
เรียบร้อยโถอย่าให้ผมได้ยิงเลยฮะ
กูเป็นคนรักกูเป็นคนรักหมา
กระสุนกูจะหมด
อุ๊ดีนะมึงยิงกูก่อน <laughs> กูไม่เห็นนะนะ กูจะเดินผ่านไปเฉย เฮ้ย เฮ้ยเฮียอะไรวะนะ
ยิงไปยิงไปเดี๋ยวขึ้นไปเก็บผู้ชาย
จังหวะนี้จังหวะนี้
ว่าไอ้นั่นให้ เก็บหมาไปนะ
เอออะ
สู้ๆเก็บหมาไปเดี๋ยวโอ้ย
เฮ้ยอีก โอ้โหเยอะ เยอะ หาแล้ว อืม ข้างหลังเก็บกูด้วย เอ้ย ช่วยกูด้วย เออไป
เรียบร้อยหนึ่งดอกดอกดอก
เอาผิดทางผิดทาง
สองดอก
อะไร อุ๊
เฮ้อ
คุ้มกันด้วย คุ้มกันด้วย
โอ้กูขาเฮือ
<laughs>
ไอ้กูเกลียดแมลง
ข้างล่างมีหมาหนึ่งตัว ข้างบนมีโบะยิงโบะดิ
ดอกันมีกระสุนช็อตกัน
โอเค โอเค เยี่ยมเลย
เก็บ
เดี๋ยว reload แป๊บ
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ย <laughs> ทำไรเกต
อะไรมันผ่านตา
คิด โอ้คิดเอ้ย คิดกระสุนจะหมด
แต่ผมไม่ต้องรอแล้วครับผมนั่งรถด่วนครับ
อุ๊ ไป
ว่าเวรกรรมนะอ๋อ
ย่ำ ย่ำสามขุมไป
อันทัน
<laughs>
กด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 
กดไลค์ ให้พักผ่อนกันเดี๋ยวเร็วคิด นั่งกระเช้าแล้วติดใจ
ไอคิด
ไป เราจะลงไป นะครับรถไฟฟ้าใต้ดินนะรถไฟฟ้ามาหานาเธอ
เนี่ยภาคหกนี้ผมต้องเล่นเจคมิลเลอร์เดียว
มิวมิวมิวเนี่ยเหรอมิวเลอร์เลย
มิว
มิวเบลเลอร์หรือเปล่า
มิวเบลเลอร์นะครับเชอรี่นะ
เจอ ยังไงเอายังไง
นี่นี่เออ
โอเค เตรียมพร้อมนะเดี๋ยวเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง กูบอกมานี่ไปไหนเฮ้ยเอาเรื่องนึงเลี้ยงของก่อน
เออมันจะต้องจัดอีกอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไปลุย ไฟมันแสบตาเนี่ยให้กูเฮ้ยมานี่มานี่มานี่ เราเราเดินข้างกันเราเดินข้างกันเยี่ยมเออมันจะได้ไม่บัง
อะไรกัน ถ้ามันทักสกายมา
ใคร
อีเจมแน่เลย
ด่าพ่อไหม <laughs> ทุย เฮ้ยเออไปเก็บเลยเก็บเลยเถอะ โอเค
โหนี่แพ้สนาม
เดี๋ยว <laughs> ไปสนามย่ำต๊อกไปแล้วตอนนี้ถือเอ่อ แบตไฟฉายตาตากบ เฮ้ย
นะ
ไปนำทางนี่
อุ้ยหมูตู้มันบอกหมูตู้หมูตู้
หมูตู้พ่อหมูตู้ใส่เนี่ย
ยิงไปยิงไปยิงไปเร็วยิงไปยิงไป
เฮ้ย อือเตะเตะเตะแล้วแทง
นี่เรียบร้อยรู้เลย
แทงในบ่อน้ำ เฮ้ยกูได้ข่าวได้ข่าวมันงอกมันงอกมันงอก เออเออยิงเสียหลัก
กูเหลือสองนัดนะไป
อะไร
กระสุนปืนพกอะเหลือสองนัด
ไม่เป็นไรยำตอกไปเลยเฮ้ย
กูเล่กูเล่กูเล่
เห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ยโอ้โหชิบหายแล้ว โอเค อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออเก็บเพชรไป เอา เออโอเคเอาไฟฉายไปทางไหนเนี่ย
กูเล่กูเล่ยิงดิกูเล่
ฝักโยดา ซ้ายขวา ข้างหลังมีด้วยมีข้างหลังด้วยเห็นไกลๆอยู่
มันมีด้วยอ่ะ
เฮ้ยมันตื่นมาแล้ว ปัน <laughs> ช่วงนี้ช่วงนี้เหนื่อยใจ
ชาร์จอันนี้ชาร์จกระสุน
อือเตะหลังเฮ้ยมาแล้ว อะไรของมึงอะไรของมึง
โอ้
อ้าวงอกงอกทำไมงอกทำไมฝักโยดาไปหนึ่งที
ไปไป ไปไป
แบง อะไรวะ
ตายไหม
ไม่ตาย ไอ้เหี้ยลุกขึ้นมาเฉยหัวปี ลงไปเลยเออแหมให้กูเดินสะดวกหน่อยก็ไม่ได้
จะเอาอะไรดีเอาเอาอะไรทิ้งดีเนี่ยเอาอะไรแทนทิ้งดีกว่า
มีกระสุนปืนเปล่าข้างข้างหน้ามีกระสุนปืนพกอยู่
อ้าวอ่า น่ามีระเบิดแฟลช เก็บระเบิดแฟลชแล้วนะฮะ
ข้างหน้ามีกระสุนปืนอยู่
ระเบิด
ไปเก็บ เอาจะถือทำไมเออเก็บก่อนไป
ไปเก็บ เดี๋ยวทางไหนวะ
ตรงไปตรงไปตรงนี้
นี่ดิ
นี่ดิ
ไม่ใช่เอ่อทางนี้โอ้
<laughs>
เฮ้ยสร้างหายงงวะ
มันเมา มันเมากาวมาเล่นแล้วโอเค อีเออร์วิ่งนะอย่าให้กูเจอมึงนะเดี๋ยวจะรู้ เจนว่าข้างหน้าข้างหน้ามีพลังงานบางอย่าง
โอ้โหกูเละกูเละ
ฝักโยดาโอ้โห
พลังงานครับแตก แตก
เข้าไปซ้ำเข้าไปซ้ำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระวังครับระวังมันกูเล่ครับ
มึง อาคูเลเล่เหรอ
วิ่งครับหน้าหน้าขาวหน้าขาวพอสามร้อยหกสิบ
โอเค
ยังไม่ตาย
เออให้กูฝักโยดาไป
กูเล่
เออเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอย่าอย่ายุ่งอย่าจุ้น
กูเล่เฮ้ยยิงไม่โดนแม่งมืด
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งแปลงร่างเปล่าเอาไม่แปลงเฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
แปลก ไอ้นอนไอ้นอนยังไม่ตายไอ้นอนอ่ะ
หนอนน้อยอ่ะชาเขียวอ่ะ
นอนตัก
ไอ้เหี้ยส้นตีนส้นตึกพิทักษ์โลก ชอบดีชอบเอามึงหายไปไหนวะ
เนี่ย เป็นคอมเมนต์ของ Chris มานี่
Chris ติเฮ้ยข้างหน้ามีของ
กูวิ่งก่อนแหละ
เอ้ย กูมืดจังมืดเอ้ยตรงนี้มีกระสุนเบิร์นเฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะ
งู
งูเหรอ
<laughs> รู้สึกรู้สึกเจ็บไหมฮะโดนงูกัด
เอ้ยอยู่ไหนวะเรียกก่อนเรียกก่อน เจ็ด
อยู่ไหน อยู่ที่มึงโดนงูกัดอ่ะ
มีงูด้วยเหรอ
เออมีมี
เอ้ยต้องเอาเชือกมารัดกูแล้วนะจังหวะเนี้ย
สี่ แล้วทำไมครับนมช็อกโกแลตนี่รักษาได้ครับ เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรเฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้โอ้โห
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนมันมืดมันมืดมองไม่เห็นหัวแม่งอะ
ไม่เห็นกูจับ
สับสับสับ อืมอืมอย่ายืนอย่ายืนลำพังนะซอมบี้อะ
ทำไม
จะโดนกูลุม
เก็บไป
โอเค
เก็บจุเลยแป๊บวิ่งทางนี้เนี่ย
ไป
อ่าแยกเป็นสอง
คือแผนที่ก็ใช้ไม่ได้แม่งไม่มีสัญญาณ
นะ
เฮ้ยโอเครอดแล้ว
ใครไปก่อน
คุณก็ได้ โอเคเร็วๆนะ
โอเค หมุนเลยหมุนเลย
มาแล้วไป เออ เร็วคิด กินเร็วๆดี เร็วๆเร็วๆ
ไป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  วิ่งมาวิ่งมา
เฮ้ยข้างหลังอ้วเต็มเต็มเต็ม หมุนเร็ว ออกไป
อ่าตัวอะไร อ่า
หนึ่งหนึ่งโหหน้าสั่นเลยคิดถอยถอยถอย ถอยทันปะวะ
ไปปะ
นั่นไงถอยทันไหม เดี๋ยวกลัวสไนเก็บโบก่อน
ไม่ทัน
มานี่นี่เขาเขาเขารูเขารูมาฮิวก่อนไอ้มาอยู่นี่เดี๋ยวกูฮิวให้
เจ็บ ฮิวมาครับแล้วผมจะเต็มมาฮิวตัวเองเลย
โอเค
ผมบูเดี๋ยวผมบู
โอเคเดี๋ยวกูเก็บโบให้โบให้เก็บโบให้
บูเอง เอง เองเดี๋ยวบูเองนะ
ที่ได้ข่าวอยู่ไหนวะ ไอสัตว์ตายแล้วเก็บข้างบนมาแล้วหนึ่งตัว
นี่อยู่กับกูทำไมเนี่ย อิส
ไอ้มีมีตัวเดนไม้หนึ่งตัว
อยู่ข้างไหนอยู่ข้างล่างอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้ reload เหี้ยไอ้ลบลบลบ
เออ
เหี้ยเชี่ยออกไป
ผมไม่คิดเล่นเออ ยิงยิงเอา
เก็บโบให้เก็บโบให้โอ้แม่งเล็งลำบากมาก headshot เยี่ยม
อะไรวะ ลาพากัสสองตัว เฮ้ยกินแฟลช
อู้ แฟดพองวิ่งเลยกูวิ่ง อย่าข้างบนมีโบโบมุมอับ
<laughs>
มุมอับไอ้สัตว์มุมอับตายซะเอ้ยกูโดนข้างหลังแล้ว
มาตรง
โอเค
ผมกำลังเมามันกับไอ้ฝั่งนี้มากเลยเก็บกระสุนนะครับ
พึ่งพึ่งโอ้โหข้างหลังมาไง
เออวิ่งทำไมวิ่งทำไม
ตายไปสัตว์
แม่งยิงกับปืนช็อตกัน มัด
เก็บของก่อน เออไม่ต้องต่อย <laughs> ไม่ต้องต่อย
เชี่ย
เอ้ยอะไรออกไปอ้าวเฮีย reload เฮียตอนนี้ แม่โจ ออกไป แบง
มันเยอะวะ
มันมัน มันหล่นลงมาเอง ข้างหลังกูด้วยประเด็น
เออ
เดี๋ยวเพิ่งมุมอับมุมอับมุมอับเหลือเกิน
โอ้ และไฟแก๊สเยอะจริงๆ
อะไรไอ้เคียวไปทำไร่ทำนาไปอุ๊ไอ้เหี้ยเอ้ยแตกแล้ว
ไอแตก
<laughs> หัวหัว ไอ้นี่ ไอ้นี่คิดลึกตลอด
วิ่งเข้ามานี่โดนแต่ปืนไอ้นี่
คุ้มกันด้วย reload อยู่ ไหวไหมไหวไหม
โอ้โห
เดี๋ยวฟักโยได้ให้
ก็เกลียดไอ้หนอนนี่แหละ ตายยาก
ปักนี่ไปทำไร่ทำนาซะมึง โอเค
ยังตายวะ
คุ้มกันก่อนคุ้มกันก่อนเฮ้ย ใครยิงอะไรมาวะ
มาตรง อิ่ม
เฮ้ยเอา เอาเดี๋ยวเก็บไป
ไปชิ้นกันนะไปชิ้นกัน
ไปลุย
กระสุนเยอะไปไหนเนี่ย
ขอ reload ให้พร้อมกันครับ
พอแล้วเกมนี้ shotgun สำคัญสุด
ถูกต้องเป็นเป็นปืนฝักโยด้า มันยิงแล้วมัน stun ได้
ๆอ้าว
แล้วกล่องไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมหน้านู่นนู่นนู่นมี shotgun นู่น
โอเคมา แม่ตาดีมาก
item หาย item หายไปไหนวะ นะ item คุณหายไปไหนเนี่ย
ไหน
ทั้งตัวไม่มีอะไรเลยนะดูดิ
<laughs> ไปลุย
มีกินเฮอร์เก็บกินไหม
มา กลายเป็นแพทย์สนามอีกแล้วเป็นแพทย์สยามอีกแล้ว โอเค
ผมเนี่ยเป็นหน่วยบูครับ
เก็บ
ไม่เคยกลัวตายครับ sniper
โอ้โอ้ไม่ต้องจุดไม่ต้องจุดไม่ต้องจุด
เอาอยู่ไหนเนี่ย
เรียกเรียกเรียก
อยู่ไหนวะเนี่ย ของกูจะรู้ทิศทางไหมเนี่ย
นี่นี่ <laughs> เรียกเรียกมีปากก็ต้องเรียกเนี่ยครับ
เสียวิทยุ โอ้เก็บตังค์อย่างเดียวครับตอนนี้
ดีครับเด็กนรกงกสตังค์ครับเก็บเก็บเงินไว้ตีดี เฮ้ยเสียงเฮียอะไรวะ
อ่ะติ๊ไม่ได้ครับแพงเกินฮะ เดี๋ยวผมไปช่วย
เฮ้ยโอ้ข้างหน้าข้างหน้าเต็มข้างหน้าอือหือชิบหายแล้ว ไงดีวะปักโยด้าเลยแล้วกัน
วะ
ไอ้เฮีย เฮียอะไรของมึงเนี่ย พ่อเป็นทูมไรเดอร์โอ้โหงอก ถั่วงอก
วะ
คิดจากการ
นี่นี่
กู sniper อีเล็กเอง
โอ้โห
เออ sniper นัดเดียวจอด เฮ้ยใช่มีโบะ เล็งแข่งกับกูเหรอ ไปตัวหนึ่งซ้ำได้
มาหาพี่มึงเหรอระเบิด
<laughs> อุ้ย โอเครอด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 
อือ อย่างนี้ต้องสั่งสอนครับ
นะครับเป็นครูครับ
ครับผม <laughs> กูติดคิดครับ เอ้ยไม่ใช่ครูติดฮิต
ครูฮะ
ไม่ใช่
อืม ระวังนะครูอ่ะครูชอบป่วยนะครูป่วยเป็นครูป่วย
แต่แต่แต่ครูผมนี่ติด เอ่อ
<laughs> ระวังครูป่วยเนี่ย
ครูครูผมติดหวยครับ
เฮ้ยครูติดหวยเหรอไม่ยอมไปใช้อ่ะ <laughs>
<laughs> แต่ละตัวนะมาเก็บ
โอเค เก็บของก่อนดีกว่า
เขียวมาเก็บเขียว
เก็บเขียว เฮ้ยมี
เก็บเขียวเก็บเขียว เก็บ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 
ไรวะ มันไม่พกมั่งเลยอ่ะ
นะ โอ้โหดูของกูสิ
เอา ขึ้นมา
นะเก็บไว้ใช้กับไอ้นี่
อืมก็
พวก
พวกอะไร
ไส้เดือนดิน
เส้น โอเคนมช็อกโกแลตบอก กูเปิดเอง มองหน้ากันเลิกลากเปิดแล้วนะเออ
วิ่งกันแหละ
หยุดเลยแข็ง
แข็ง
หยุดเลย นี่ใช่เออร์วิงใช่ไหมเนี่ย ไม่ตามกูมาได้ไงวะเนี่ย นี่คิดว่าเป็นเรื่องตลกอะนะ นี่หยุดหยุดยั้งไอ้ยับยั้งอาวุธซะไม่ใช่หรอกนี่มันเป็นธุรกิจเว้ยนะ วางอาวุธลง
วางปืนลง
ถูกต้อง มึงวางก่อนดินะมีการให้กูวางก่อนด้วยกูสองกระบอกนะเฮ้ย
มึงจะยิงใครก่อนเนี่ย
เอา
เอาระเบิดมาไงวะ
สโมกสโมก เออ
เอาไอ
เอา มาแล้วครับพันปักษาก้นงอนเชียว ฮึบ มาแล้วมานี่ มานี่เร็วๆเลย
ไอห่วย
<laughs> เอื้ออ้าว
ไอหน้าไอหน้าปลาไหล
นึกว่าจะพามันบินพามันตกไปตั้งงั้นโอเค คิดบอก
นะ
ไหนดูดิ ไม่เห็นมีอะไรเลย
แต่มันก็มี
คิดบอกดีเยี่ยมเยี่ยมเลย
เยี่ยม
นะ
ดูเหมือนเออร์วิงจะมีคู่หูนะ
เออมีคู่นะครับ
คู่อย่างอื่นไม่ได้เหรอครับ
<laughs> เออนี่อะไรเนี่ยฮะ อืม
เดี๋ยวที่นี่สิ มันแก้คันเลยทีเดียว
<laughs> ถึง นี่เห็นว่า นี่มันบ่อน้ำมันนี่วะ
บ่อน้ำมัน
โอเคแล้วมันเป็นเกาะเหมือนเป็นเกาะอะไรสักอย่างด้วยนะครับ
ไปเก็บเขียวเก็บเขียว
เก็บเขียวแล้ววะ
เก็บเขียวแล้วคอมไบ
โอเค
เก็บข้างล่างเนี่ยไป อยู่จะอยู่ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยอย่าพึ่งมานี่
วัดเดะ
ถือสไนเลย
ให้ใช้สไนเลยเหรอ
เออกูมีสไนอยู่แล้ว
เดี๋ยวปากันหัว
มา มึงจะไปโอ้ล่อล่อกระสุนมาหากูอีกโอเคไป
แล้วผมใช้แล้วผมยิงแม่นมาก
เฮ้ยอะไรเนี่ยสาวกร้องแต่หน้าประตูเลยเหรอ
ไหนอ่ะอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวก็เสร็จ
อย่าอยู่คืนเดียวไออยู่คนเดียวในคืนนี้
<laughs> โอ้โหเป็น
เฮ้ยเอา
ป่าเบิร์ดนะอย่าเป็นป่าเบิร์ดนะ
เอาแทงว่าวเลย ไป
โอ้โห แม่งกายให้กูเป็นอมตะ
เฮ้ยเฮ้ยมันมีตัวตัวเหี้ยนี่เข้ามาเออถีบอัดหน้า
เล่นเล่นอย่างนี้ต้อง อย่าลุก
มามา กระทำชำเรา มึงต้องลุกไม่ต้องไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกอุ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรหักหน้ากูวะ
อย่าลุก
เก็บโบ๊ะกัน เออ เดี๋ยวกูเก็บโบ๊ะกันแป๊บนึง
อึสไม่ต้องเดี๋ยวปืนกลเก็บเอง
โอเคไปไป ไอ้เหี้ยนี่ไม่ไม่ตายวะไอ้เหี้ยเอ้ยยิงยิงกระจางหลบกันหลบกันเดี๋ยวกูอ้อมไปตุ๋ยโอเคป่ะ
โอเคเอ้ยมันหยิบอาวุธออกมาจากข้างหลัง
นี่
นี่
โอเคจัดการตัวนั้นไปก่อน
นี่ นี่ นี่นี่
มีโบ๊ะหนึ่งตัวมีโบ๊ะหนึ่งตัว โอเคเข้าหัว เดี๋ยวกำลังไปสอยปืนกลใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไอ้เหี้ยนี่รู้งานอีกเฮ้ยมึงไปล่อมันรถถังนี้
เรียบร้อยเก็บให้แล้ว
อะไรวะ สรุปกูเป็นตัวล่อใช่ไหม เดี๋ยวนะ ข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่ง
ความแม่นของผมมันไม่เกรงใจใครครับ
โอเค
เฮ้ออิส
ไอ้เหี้ยว่าวเอาแม่งไม่รู้ตัวอีกนะว่าว
นี่ตายซะ
หัวแตกแล้ว ข้างหน้ามีอีกสามตัว
ไม่กลัว
มาแล้ววิ่งมาแล้วถือจอบมาด้วยไปลุย
วิ่งมา ถือจอบอะแดกหมัดพี่ Chris
<laughs>
คืบซ้ำที่หัว
พี่คิดเป็นหมาได้ไงมีหมัด
อ๋อใช่ครับพันไอ้นี่ครับพันบูลด็อกครับ นะ
บู
ออกออกแนวล็อกไวเลอร์
บูด็อกเลยกามกามใหญ่ๆ ไปชิบหายเชียว่าปืนพกก็หมดอีก
มานี่มานี่
โอเคไปลุยลงหน้าไปก่อน มีของเปล่า
นี่ มีเยอะด้วยแหละ
สูตรปืนพกเนี่ยนะ
เออมีระเบิดอ่ะ
โอ้ เหี้ยวิ่งเลยใครมึงทำเหี้ยอะไร
มันคือไปทางไหนวะ อ๋อทางนี้
มันโยนมาจากไหนวะ
ข้างบนแหละมั้ง
โอเคเห็นละ
เอ้ยเห็นเพชรวะ
เห็นเพชรอะไร
เพชรเพชรเนี่ยเพชรเพชรกันหยัด
เพชรบัญญัติ
<laughs> ไปครับ
เออยิงแล้วโอเคเคลียร์ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ลุย
ไอ้เคียนี่มาจากไหนวะเซอร์ไพรส์กูเหรอเซอร์ไพรส์กูจากห้องน้ำห้องน้ำเหรอ
อู้อู้อู้ เจ็บเจ็บเจ็บ
เดี๋ยวตามขึ้นไปแป๊บนึง
อิส
โอเคแม่งมีผีขึ้นมาแฟบอยู่ในห้องน้ำ ขึ้นขึ้นขึ้นเร็ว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 เชว่าเร็ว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 เดี๋ยวเพื่อนกูหน้าสั่นอีก
ไม่สั่น กำลังยำกำลังยำคนมาเก็บปืนใช้กัน
<laughs> โอเค ตรงนี้มีแม็กชินแต่ว่าเต็มแล้ว
งงได้เหรียญได้ไงงงงง
เฮ้ยถึงจุดชักว่าวแล้ว
อะไรวะ
checkpoint เอ๊ะ
เช็คพอยต์
ไป
ไปครับ
ไป เฮ้ยอะไรส่องแสงนะเป็นประกาย
เพชรเพชร เพชรกันหยัด
เพชรอ่ะ โอเคลงมา
โอ้ยเอ้ยหูฟังติด
เฮ้ยเหี้ยระเบิดโอ้โหจ้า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 อุ้ย
อะไรวะ
ระเบิด
ตัวอะไรอะเดนไม้
ระเบิด อ๋อวิ่ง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 เดี๋ยวกูสอยให้เหี้ยยิงซะกูวิ่งเลย มันเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ
แต่ผมวิ่งบวกโอ้โหเปิด
นี่ไงเสื้อส้มเสื้อส้มอ่ะ โบเหรอโบเหรอ มึงไม่รู้จักแล้วกูนี่แหละ sniper elite เก่า
กูไม่เชื่อ
กู snipe เฮ้ยหลังหลังคิดหลัง
นี่ มึงจะทำอะไร
มันไม่หลังนู่นปาระเบิดมาแล้วยิงดิสัตว์ตาย มึงต้องส่งกูขึ้นไปข้างบนนะ
ไม่ต้องแล้ววิ่งอ้อมมาเลย
เก็บระเบิดแล้วเว้ยได้ระเบิดแล้วเว้ย อุ้ย
โง่แต่พวกมึงอะ
เฮ้ย
นะ
ยืนจ้องหน้าไอ้โบ๊ททำไม โอ้ ไอ้เหี้ยใครโยนเหี้ยอะไรมาวะ
ใครจ้องครับ
แค่ ทำหลังกูแอดแล้วต้องไปเสริมแอร์แบ็กก่อน
<laughs> กำลังแอบ ต้องไปขอลาลาเพิ่มนะครับ
ไอ้เหี้ยนี่ไงโยนโยนจังพ่อพ่อเป็นนักโยนเหรอนักโยนเหรอนักโยนเหรอมันด้วยมีดมันด้วยมีด มองเหี้ยอะไรมองเหี้ยอะไรสักนี่ยิงแม่งเลย
จิตใจคุณทำด้วยอะไรเนี่ยฮะ
จิตจิตใจกูโหดปะล่ะเอาเหี้ยกระสุนหมดเฮ้ย
ฮุกหน้าฮุกหน้า
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามีหน้าไม้อยู่ โอเคโอ้โหเละเป็นโจ๊ก
ว้าวความสามารถผมสูง ในการเล็งปืนยิงนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยสาวบกมาว่ะ
แต่พวกมากูลงแล้วลูกกูลงมาแล้ว แล้วมาเพชรกันหยัด
โอ้เหี้ยใครโยนเหี้ยอะไรมาวะ
อิส
เหี้ยอะไรเสื้อส้มไอสัตว์เหี้ยอะไรมึงเหี้ยมึงเหี้ยอะไรหึ
ลงไปครับน้อง
ไม่ต้องมึงต้องลุก
กระสุนเต็มอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยระเบิดไอสัตว์พ่อมึงวิ่งโอ้ยรอดรอดโอ้ย
<laughs>
โอ้ย
โอ้โอ้ดีดีกูจะได้ฮิวดีดี
ไอสัตว์ยายา
กูจะได้ฮิว
อย่าปาเพื่อนกู
ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
ชิบหายแล้ว ต้องฮิวแล้วกูต้องฮิวแล้วโอ้ยเหี้ย
อ้าวใครตายใครตาย
ไอสัตว์แม่งโยนย้อนหลังได้ด้วยพ่อมึงตายเหอะ
มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว ไม่ตาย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 
ปล่อยกูตายเหอะเพื่อน
ไม่
แม่งป่าย้อนหลังด้วยไอ้เหี้ยพ่อ
มา
เอาจับหัวนมกูเร็ว
ผมมาสเต็ปสเต็ปเด็กแนว
เออไอ้เหี้ยแม่งป่ามันยังไงวะ แม่งมาจากไหนวะไอ้เหี้ย
หน้าไหมฮุกหน้าไหมแล้วเก็บกระสุนปืนไปอย่างหน้าด้าน
โอ้ มามาไอ้เหี้ย
โอ้โหพวกมึงเยอะกันจังวะ
เราต้องรีบเข็นหรือเปล่าเฮ้ยหลังหลัง
นี่ไม่ต้องสนหลังครับ
หลังกู
กระทืบข้างหน้า
ไอ้เหี้ยทำกูวิ่งไอ้สัตว์
นี่นี่กระทืบ
กูไม่เคยพบเคยเห็นซอมบี้ปาระเบิดย้อนหลัง
ปุ่มอุ๊บกระสุนมาชิงกันอย่างเยอะ
ทำชิ่งเหรอทำชิ่งเหรอ หน้าสั่นหมดนะ
กระสุนผมฟูมากครับตอนนี้ ผมเก็บกระสุนปืนต่อไปแล้วครับ
คิดนี้เป็นคนดีมากฮะ
ทำไมครับ
ดีอย่าห่างเหินด้วย
ยังห่างเหิน
<laughs>
ผมชอบเดินห่างๆครับ
เอาเดินห่าง ไม่ทำงานเนี่ย เป็นคนดีนะเนี่ย
ผมมันดำครับ
เอาต้องกด V เรื่อยๆใช่ไหม
กดไปก็ได้ครับ
อือ ไป
เอาเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยผมแพ้สนามกัน โอ้ เก็บเก็บไป
มีเขียวไหม เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง reload แป๊บ
โอ้โหดูปืนดูปืนกูดิ
ไหน เฮ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปโอเคเก็บก่อน
หยุด ไป
เดี๋ยว reload ทุกอย่างให้พร้อมกัน
ของ เดี๋ยวมีระเบิดปะ
เดี๋ยวผมนะ
โยนระเบิดเอ้ย
ไม่มี ไม่มี อ๋อมีมีลูกนึง
เอาเลยเทิร์ฟมาแทนระเบิดแฟลชดิ
อ่ะไปเลเทิร์ฟ
รวมแป๊บละเดี๋ยวเก็บอันนี้ไปให้ นี่
เก็บเลย
ไปเดี๋ยวเป็นแพทย์สนามให้ พร้อม
ยัง
พร้อมแล้ว
<laughs> กูบอกว่ายังวิ่งวิ่งสวนไปเลยโอเคไม่เป็นไร
ผมพร้อมพร้อมฟิตแล้วครับพร้อมไฟ
พร้อมไฟนะไม่ถามกูเลยไม่ถาม partner เลยไม่ถงไม่ถามสุขภาพกูสักคำ
ถามทำไมครับผมคนเดียวว่าชนะนะฮะ
อืมไอคนดีอย่าห่างเหิน
<laughs> มาแบทแมนเกิดแบทแมนครับ
อืม <laughs> เดี๋ยว
นี่มันบรูซเวน
เดี๋ยว เวนเอาละฉันขี่ไอชุยวิ่งลุยท้องนะ
อือ
<laughs> โอ้ย ดิฟดิฟโอ้เดี๋ยวฟาสฟาสหก
คนขับนี่เมายาบ้า
ฟาสหกด้วย
คนขับนี่สงสัยจะเมานะ
อืม <laughs> มึงจอดรถได้ได้เยี่ยมมาก มา คิดบอกขอลายเซ็นโชเฟอร์หน่อยดิ
ต้องโอ้โหต้องอย่างนี้นะใช้ไปหน้าเลยทีเดียว
โช เฮ้ยอะไรเนี่ย เปิดอะไรมาเนี่ย แพทย์สนามพร้อมไหม
พร้อมวิ่งนะครับ
หมอเต็มดอยนะครับหมอเต็มดอย
อืม คุณเป็นแล้วคุณเป็นอะไรในสนามรบเนี่ย
ฮะ
เป็นอะไรเป็นอะไรในสนามรบบู๊ฮะ
ผมเป็นนัก warrior warrior
เป็นสไน ไม่ได้อวยหัวเคอร์
เฮ้ยนี่มันตัวอะไรอ่ะ ดูเผินๆนี่หน้าเหมือนยักษ์นะแต่ดูตัวแม่งเป็นค้างคาว แต่ว่ามัน
ดูตรงตูดที่เป็นไอ้นี่ตรงตูดเป็นแมลงสาบ
เป็นด้วงนะ เออนี่สารพัดสัตว์ในตัวเดียวนี่หว่า ได้ข่าวว่าต้องวิ่ง โอเคไปเก็บคนละบ้านคนละบ้าน
ไม่ต้องวิ่งอ่ะ กูไม่มีช่องให้เก็บครับผมกูเอาระเบิดก่อนเลย
ปาระเบิดไปเฮ้ยอะไร
เฮ้ย
เชี่ย
นี่ sample ให้ดูที่พื้นก่อนทีหนึ่ง
เออเออยิงตูดตูดแอน
คนที่ดูโอ้โห
ดูดูอะไร
คนที่ดูเอ่อฝั่งของคินนี่ถ้ากระตุกหน่อยไม่ใช่อะไรนะ
ทำไมครับ
ไปที่เซิร์ฟ ไอ้เหี้ยเชี่ยเชี่ยโอ้
เอ้ยเดี๋ยวผมอุ้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง
นี่
ตัวไปยิงตัวไป
โอเคยิงแล้วไอ้เหี้ยนี่ตูดดิ้นเนี่ย
แตกแห้วแตกแห้วกับปืนกล
ไอ้เหี้ยตูดดิ้นนะ ยัดเอ้ยเหี้ยแม่งชูชูควยขึ้นมาแล้วไปวิ่ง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 
อวยครับโอ้หลบพ้นครับสเต็ปดี
สเต็ปดี สตีเด็บ
วางครับวางวาง
โอเคเดี๋ยวผมหลอยตูดไปเรื่อยๆไอ้เหี้ยนี่โอ้
วาง เดี๋ยวเดี๋ยวมาหาผมก่อนมา
หาผมเอากูไม่ได้หัวโล้น เนาะ
หากู
มาแล้วมาแล้ว มาสเปรย์พริกไทยไปแดก
ไอ้ข้างข่าวจันไร
มึงวางแลนไมล์กันยังไงไอ้เหี้ยแม่งดิ้นแล้ว เอาแม่งชูชันแล้วไอ้สัตว์วิ่งวิ่งวิ่ง
มาเดี๋ยวมา
โอเค
เดิมเหยียบไปบ่อยๆมึงเหยียบบ่อยๆ
เหยียบบ่อยๆค่อยๆชิน
เหยียบบ่อยๆเหยียบบ่อยๆเหยียบบ่อยๆยิงให้ตูดสั่น
ฟักโยด้าเอาไปเต็มนัด
ยิงให้ตูดสั่น
เต็มนัดกูยัดกูยัดหำหำแตกเอาชิบหายเพนเพนเพน
ยิงให้ สั่น
เพนแล้ว
เก็บเก็บมาเก็บ
ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอเค้
โอ ยมึงอัดก๊อปปี้กู
ช่าง เฮ้ยคิดไหวเปล่า
โอ้กูจะไหวยังไงมันอยู่ในรู
รู้อะไรรู้เยอะเลิฟยู
โอ้โห ปาปาระเบิดไฟอัดตูดดิ เอามึงบินแล้วมึงบินไปเลยโกงกูเยอะ
มา ระเบิดไปแล้ว เดี๋ยวขอเก็บแลนด์ไมล์ก่อน
โดนวะ ปาโดนอ่ะ
โดนโดน
ยังโหดอ่ะ ยิงตูดครับ
ไม่ทราบมึงจะบินทำไมเฮ้ยเฮ้ย
อืม อืม
landmine landmine อ้าว
ตายเลย
โถ่เอ้ย กอจอมากกระจอกมาก อืมต้องมาทำอย่างนี้
หมดปืนกลไป หมดกระสุนไปร้อยยี่สิบนัดนะ
ไปอัปเกรดไข่เลยไป
เอาไปสามเม็ด
หนึ่งสองสามนี่ ก่อนถึงสามเม็ดกูได้ข่าวนี่หมดไปหนึ่งแมกกาซีน
โอ้ <laughs> ที่ยิงไปกูว่าไม่ได้โดนหรอกนะ
เอื้อ
แม่งตกใจเสียงปืน
อ๋อแล้วบินชนรถตกมาตายโอ้โห
เออ
ระยำมาก <laughs> เชว่าบอกเมื่อไหร่ตัวกูจะขาวเนี่ย ถ้ามีเงินนะเดี๋ยวถ้าจบภารกิจจะไปทำยันฮี
ไปเนี่ยกินกลูต้าไทโอนนะ
ไปทำตั้งแต่หัวยันฮี
<laughs> ว่าทำยันเท้านะถ้ายันทีมันไม่ได้อ่ะ
อ๋อมันยังแค่ครึ่งตัวใช่ไหม
อ่ามันได้แค่ครึ่งบนนะ ครึ่งบนกับกลางๆนิดๆนะฮะ
อืม
ไปละ
ฮี อุ้ย
จะว่าสักเหรอวะ
สักเลยครับ เป็น tattoo color ด้วย
สัก สักเป็นจวน
สักจวน โอเค จบ part นี้กันไปเลยครับ มาต่อ chapter หน้านะครับ โอเค bye เบย
ไปเบย